เรียกได้ว่ายังไม่หมดเดือนกุมภาพันธ์ก็เสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้ได้ฟินกันรัวๆสำหรับคู่รักสุดหวานอย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับหวานใจหนุ่มรุ่นน้อง นนกุลชานนท์สันตินธรกุล ในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เชื่อว่าหลายๆคนคงได้ดูกันแล้วสำหรับคลิปที่หนุ่มนนกุลตั้งใจจะแกล้งสาวแอฟ ตอนอยู่ในรถกับแอฟทักษอร และต้องการจะเล่นตามเทรนด์ฮิตบนโลกโซเชียล ด้วยการถามแอฟว่าเสื้อผมเหม็นไหม ซึ่งพอแอฟก้มมาดมที่เสื้อ ก็ถือจังหวะจุ๊บที่หัวให้เขินกันไปเลย แต่งานนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามแผน เพราะเมื่อนนกุลถามว่า เสื้อผมเหม็นไหม แอฟก็รีบตอบกลับทันทีว่า ไม่เหม็นถ้าเหม็นแอฟจะได้กลิ่น ซึ่งฝ่ายนนกุลก็ไม่ยอมแพ้ พยายามตื้ออยู่พักใหญ่ จนในที่สุดแอฟก็ได้ตอบแบบช็อตฟีลว่า บอกว่าไม่เหม็นถ้าเหม็นเอาน้ำหอมไหม ซึ่งพอแฟนๆได้ดู ต่างก็เข้ามากดไลค์ในความน่ารักกันยกใหญ่ อีกทั้งยังคอมเมนต์ให้กำลังใจนนกุล ที่เจอช็อตฟีลอย่างจังของแม่แอฟ ซึ่งต่อมาหลังจากคลิปดมเสื้อ แม่แอฟก็โดนเพื่อนในวงการแซวไม่หยุดด้วยการถามว่า เสื้อผมเหม็นไหม งานนี้ทำเอาแม่แอฟถึงกับเขินไปไม่เป็นเลย โดยล่าสุดทางด้านหนุ่มตรีพลพัฒน์ที่ถ่ายละครคู่กันกับสาวแอฟ ทันใดที่เห็นหน้าสาวแอฟ ก็เข้าไปแกล้งทันทีถามว่า เสื้อผมเหม็นไหม แม่แอฟถึงกับเสียอาการไปเลยทีเดียว ถ้าแม่แอฟโดนแกล้งสำเร็จ โดนจุ๊บหัวจริงๆจะเป็นยังไงนะ คงจะโดนแซวหนักกว่านี้แน่นอนเลยค่ะแม่